สวัสดีครับกับข้าวบ้านๆมาแล้วนะครับวันนี้ผมจะทำทอดมันกุ้งซึ่งเป็นการทำทอดมันกุ้งเหมือนแถวตามภัตตาคารหรือห้องอาหารทั่วๆไปซึ่งทอดมันกุ้งส่วนผสมหลักๆขอแนะนำก่อนเลยนะครับอันนี้เราเรียกว่าสามเกลอนะก็คือมีพริกไทยขาวนะพริกไทยเม็ดแล้วก็รากผักชีแล้วก็กระเทียมกรณีกระเทียมเนี่ยผมแนะนำว่าเราปอกกระเทียมมาเราไม่ต้องปอกกลีบให้ออกให้หมดนะให้กลีบในเนี่ยมันติดอยู่กับตัวกระเทียมซึ่งตัวนี้มันจะทำให้หอมแล้วก็โขลกให้ละเอียด นะครับอันดับที่สองก็คือเนื้อกุ้ง อันนี้ผมใช้เนื้อกุ้งหนึ่งกิโลนะครับวิธีการทำกุ้งให้สะอาดนะครับเวลาเราเอ่อตัดหัวผ่าหลังเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมแนะนำให้เอากุ้งเนี่ยไปแช่กับน้ำเกลือแล้วก็ใส่แป้งมันไปนิดนึงนะครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็ล้างให้สะอาดคำว่าล้างสะอาดคืออะไรก็คือล้างจนเอ่อตัวแป้งมันเนี่ยไม่มีเป็นสีขาวอยู่ในน้ำอันนั้นถือว่าสะอาดแล้วเราก็ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนต่อมาก็คือในเรื่องของเนื้อไก่ผมใช้สันในถ้าเป็นของคนพุทธเนี่ยเขาจะใช้มันหมูแข็งสับปนไปแต่บังเอิญผมเป็นมุสลิมนะครับมันทานหมูไม่ได้นะครับผมก็เลยใช้ไก่สันในนะครับมาปรับใช้เอาเพื่อสร้างความเหนียวในเวลาที่เราผสมนะครับหรือถ้าเกิดถามว่าใครจะใช้กุ้งอย่างเดียวได้ไหมอันนี้ก็ได้นะครับแต่บังเอิญนะครับอยากจะใส่ไก่ด้วยนะครับให้รสชาติมันเหนียวนุ่มขึ้นมาในส่วนนี้ส่วนต่อมาใช้ไข่ไก่ไข่ไก่หนึ่งฟองทั้งไข่ขาวไข่แดงนะครับบางท่านเนี่ยเขาอาจจะใช้แค่ไข่ขาวแต่ความรู้สึกของผมเนี่ยผมเสียดายไข่แดงใส่มันไปเถอะนะครับอันดับต่อมาก็คือแป้งกรอบนะจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับเราจะใส่ในส่วนไหนนะผมจะบอกนะครับแล้วตัวต่อมาก็คือแป้งขนมปังเดี๋ยวเราจะเอาชุบก่อนที่จะลงไปทอดและมีอุปกรณ์เสริมนะครับนี่คือไม้แหลมถามว่าเอาไว้เพื่ออะไรไว้เช็คความสุกของทอดมันนะจิ้มมันดูหรือใครจะใช้ส้อมก็แล้วแต่แต่บังเอิญบ้านผมจะมีไม้แหลมทำเอาไว้เพราะผมทำขนมทอดบ่อย นะครับ อ่ะโอเคครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยคือน้ำมันพืชที่ใช้ในการทอดนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูวิธีในการที่จะทำทอดมันแบบภัตตาคารหรือในโรงแรมทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีการทำจะทำอย่างไรอันดับแรกเลยทุบกุ้งก่อนทุบมันเลยนะไม่ต้องไปเกรงใจถามว่าไม่สับเลยล่ะสับเลยก็ได้ครับแต่ทุบก่อน นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้แตก เวลาเราล้างกุ้งนะครับอย่าลืมว่าเราใส่เกลือนะครับแล้วก็แป้งมันไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ล้างให้สะอาดล้างจนสีแป้งมันเนี่ยนะหมดไปแล้วเราก็พักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อสับกุ้ง กับสันในไก่เนี่ยเข้าด้วยกัน นะครับ อันนี้ผมใช้กุ้งหนึ่งกิโลนะครับเยอะพอสมควรน่าจะได้หลายชิ้นอยู่ ทุบมันเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ บางท่านบอกว่าถ้ามีมูลิเนต มูลิเนตที่แบบว่าปั่นโดยที่ไม่ต้องมีน้ำเป็นส่วนผสมปั่นได้เลยไหมก็ได้อยู่นะครับแต่บังเอิญ ผมไม่มีนะครับก็เลย ใช้วิธีการสับเอานะครับมัน คงไม่ใช้เวลานานจนเกินไปนะครับพอเราทุบกุ้งเรียบร้อยเราสับก่อนส่วนสันในไก่เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะตอนนี้เรามาสับกุ้งกันก่อนสับให้ละเอียดนะครับ คำว่าสับละเอียดตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องละเอียดแบบ เป็นแป้งเลยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กะว่าได้สักระยะหนึ่งเราก็เอาสันในที่เตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปด้านบนแล้วก็สับไปพร้อมๆกัน สันในเนี่ยเวลาล้างสะอาดแล้วเราก็หั่นให้มันชิ้นบางๆเวลาสับมันจะได้ง่ายขึ้น เห็นไหมแป๊บเดียวเอง นะครับไม่เหมือนสับเนื้อสับเนื้อต้องใช้เวลาพอสมควร เรียบร้อยแล้วครับนี่ถือว่าเหนียวแล้วครับ เราจะมีความรู้สึกว่าเวลาสับไปเนี่ยมันจะหนืดติดมีดถือว่าโอเค นะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาใส่ภาชนะ ขออนุญาตใช้มือนะครับอาหารไทยๆนะครับมือผมล้างสะอาดนะครับไม่ต้องกลัว มีความรู้สึกว่าถ้าใส่ถุงมือทำมันไม่ถนัดนะครับ ด้วยเป็นคนโบราณนะลูกคนโบราณเห็นคุณแม่ท่านทำมาแบบใดเราก็เคยชินอย่างนั้นนะครับ นะครับเราก็ล้างมือให้มันสะอาดก่อนมาดูกรรมวิธีต่อไปนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ใส่สามเกลอลงไปซึ่งสามเกลอจะมีพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับตำให้ละเอียด ช่วงนี้ขออนุญาตเทแป้งกรอบรอท่าไว้เลย นะครับเดี๋ยวเวลานวดผมจะได้ไม่ต้องล้างมือรอบสอง แป้งทอดกรอบจะยี่ห้อใดก็ได้นะครับใส่ไปประมาณทักสองช้อนโต๊ะพอ นะโอเค แล้วก็ขออนุญาต นะครับ เท เอ่อเกล็ดขนมปังเตรียมรอเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับสามเกลอใส่เข้าไป นะหลังจากนั้นเราก็นวดเลย ขออนุญาตใช้มือนะอย่างที่เรียนให้ทราบมันไม่ถนัดมือเราล้างสะอาดแล้วคงไม่เป็นไรหรอกนะครับช่วงขยำมันจะรู้สึกว่า เหนียวเหนียวติดมือหมอนหน่อยนะครับปล่อยมันไป ใส่แป้งนะครับแป้งทอดกรอบลงไปสักสองช้อนโต๊ะ จะยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ขยำขยำมันเข้าไปพอใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปเนี่ยเอ่อไอไอน้ำความชื้นของตัวเอ่อกุ้งกับไก่ที่เราสับเนี่ยมันจะเริ่มแห้ง นะครับพักหนึ่งเราก็ใส่ไข่เข้าไป ขยำปนกันให้มันได้ที่ นวดให้เข้ากันก่อนนะครับนวดให้เข้ากันก่อนหอมมากเลยครับกลิ่นสามเกลอมัน พุ่งมาเตะจมูกผางผางเข้าไปให้จะเห็นว่านะครับในเรื่องของส่วนผสมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย จะช้านิดนึงก็คือตอนเมื่อเราซื้อกุ้งมาเนี่ยเราต้องพี่นอบพี่เทาในการที่จะทำให้มันสะอาดเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามกุ้งไม่สะอาดเนี่ยผมบอกได้เลยมันไม่โอเคพอให้มันเข้ากันดีเดี๋ยวเราก็เตรียมทอดได้โอเคได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดกันนะครับว่าผมมีวิธีการทอดอย่างไรหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ปั้นปั้นตัวทอดมันนะครับลงไปในเอ่อเกล็ดขนมปังแล้วเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนให้ร้อนแต่คือใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ใช้ไฟแรงหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็ใส่มันเข้าไป พอดีกระทะผมเล็กไปหน่อย นี่ครับผม ชิ้นใหญ่มากเลย <laughs> ทำของพวกนี้ต้องเปลืองน้ำมันนิดนึงให้มันเป็นสีเหลืองทองโอเคนะครับวิธีการทำนะครับเมื่อกี้หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเปียกอย่างนี้จะทอดยังไง นะผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็ตักดูนะครับตัก นะครับเราก็มาไต่ลงในขั้นเกล็ดขนมปัง นะครับแล้วเราก็เอาเกล็ดขนมปังกลบมัน นะทั้งด้านหน้าด้านหลัง นี้แล้วเราเราเราก็รอเตรียมทอด เห็นไหมครับง่ายนิดเดียว ไม่ยากเลย นะมือใหม่ก็หัดทำได้นะครับ บางครั้งเราไปกินในภัตตาคารไปกินในห้องอาหารโอ้โหสามชิ้นเนี่ยประทานโทษบางที นะถ้าเป็นภัตตาคารที่มีชื่อเสียงก็เสียเงินเยอะอักโขอยู่ นะอันไหนที่เราพอทำทานได้นะครับและอีกอย่างเด็กก็ชอบด้วยนะครับ เด็กๆจะชอบทาน เห็นไหมครับ สีสันสวยงาม อย่างที่พูดไว้ตอนต้นนะครับ ผมมี ไม้แหลม ไม้แหลมไว้ทำอะไร จิ้มมันครับ จิ้ม จิ้มให้มันเป็นรูเพื่อน้ำมันเนี่ยมันจะได้เข้าไปในตัวทอดมัน พอผมทำชิ้นหนาครับ ก็จิ้มมันหน่อย หรือจะใช้ส้อมก็ได้นะครับ คืออะไรที่มีอยู่ข้างๆตัวไหนที่สามารถที่เราจะปรับใช้ได้ เราปรับใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องไปฟิกตายตัวนะครับ เดี๋ยวเอ๊ะไม้แหลมจะไปหาซื้อที่ไหน นี่บังเอิญหลานชายเหลาให้นะครับ โดยใช้ไม้ไผ่ ผมไม่แน่ใจว่าที่ตลาดเขามีขายหรือเปล่า ต้องใจเย็นกับเขานิดนึงนะฮะ อย่า อย่าใจร้อน เนี่ยถ้าจิ้มไปเนี่ยถ้าเกิดไม่มีแป้งติดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าสุกแล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่เหลือง เราต้องการให้มันเหลืองนะครับ เป็นสีทองสวยสดงดงาม เราก็ใจเย็นๆกับมันนิดนึง เนี่ยจิ้มไปจะมีความรู้สึกเหนียวหนึบมากเลย คือเราใช้สันในไก่นะครับ ผสมลงไป แต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดใครจะใช้กุ้งล้วนๆได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ด้วยบางครั้งราคากุ้งมันแพงครับสองไอไอตัวละร้อยไอโลละร้อยกว่าบาทมันก็โอ้โหตัวสักกะปี๊ดหนึ่ง เกล็ดขนมปังมันจะหลุดล่วงไปในกระทะบ้างก็ปล่อยมัน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยช้อนมันออก เพราะตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยทำให้ทอดมันเราเป็นก้อนขึ้นมาได้ ไม่มีเกล็ดขนมปังมันก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เติมน้ำตาลทรายเข้าไปได้ไหม ได้นะครับ แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยเนื้อกุ้งมันจะหวานอยู่แล้ว ไม่ไม่น่าจะต้องใส่น้ำตาลทรายในส่วนนั้น อ่าชิ้นนี้ได้แล้ว อ่าโอเค แล้วก็เอามาใส่ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน ได้แล้วครับ นี่ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม เบาไฟสักนิด เรียบร้อยครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยครับ โอเคครับ นี่ครับ ทอดมันกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาสีสันสวยงาม เป็นทอดมันที่เขาขายกันในภัตตาคารหรือห้องอาหารที่หรูๆนะครับ เราก็ทานเคียงคู่กับในเรื่องของน้ำจิ้มบ๊วย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมีเมนูอาหารอื่นๆนำเสนออีกนะครับ วันนี้คงไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ